ก่อนหน้านี้ทำเอาไลฟ์แทบแตกทำเอา FC ชาวด้อมฮาลั่นกันไปแล้วล่ะค่ะ กับช็อตที่สาวกามินได้เอื้อมมือไปจับผ้าที่กางเกงของแน็กชาลี ให้ออกห่างจากเตา แต่มือดันพลาดไปจับผิดจุด จนทำเอาหนุ่มแน็กถึงกับร้องเสียงหลงกันไปเลยนะคะ จังหวะนี้กลายเป็นจังหวะสุดโบ๊ะบะ จังหวะระดับตำนานของคู่นี้กันไปในทันทีเลยค่ะ และงานนี้แน็กกามินก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงช็อตไลฟ์ช็อตนั้นไปแล้วนะคะ ว่าตอนนั้นลมพัดแรงไปทางเตา เลยพยายามจับชายผ้าแต่ดันตรงกับจุดนั้นพอดี เป็นห่วงกลัวจะเกิดอันตราย ด้านหนุ่มแน็กก็แอบแซวตัวเองไปแล้วล่ะค่ะ ว่าก็รู้สึกเสียใจที่สุดท้ายแล้วเขาก็รู้ ว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์อย่างที่บอกไว้ ก็ต้องยอมรับแหละค่ะว่าช็อตโบ๊ะบะนี้ทำเอากลั้นขำไม่อยู่ และหลงรักคู่นี้กันเข้าไปอีกอันเนอและล่าสุดก็ทำเอาพิษไกลใจฟูไปอีก เมื่อทั้งคู่ออกมาไลฟ์ด้วยกันแบบ2ต่อ2เป็นครั้งแรก สาวกามินก็ได้ถามค่ะ ว่าในบ้านมีแค่ you กับ me หรอ หนุ่มแน็กก็รีบตอบค่ะว่าทำไม you จะ test ฮอลแลนด์หรอ แถมบอกต่อด้วยนะคะว่า โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบอกได้คำเดียวเลยค่ะ ว่าคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันทีไร ก็มีแต่ความน่ารักทุกทีเลยนะคะ หยอกกันไปเย้ากันมา รอเวลาตกลงเป็นแฟนกันแค่นั้นเองอันเนอะ
แก็บแก็บไหม
Charlie,
แก็บแก็บ
home is now only you and me.
Why you จะ test Holland yet ฮะน่าเสียงไมโครเวฟได้จังหวะมาก you จะ test ฮอลแลนด์หรือไง